ดูกันใน heat ที่ 2 นักกีฬาประกอบไปด้วย
1302 ครับ จันชนกบุญนาคสหใบเอ็กสินทรโรงเรียนสาธิต 1313ธนัญญารอดสุโขสมุทรปราการ 1320ณัฐมนต์อินเทพ CK Racing ระยองทีม 1307 ศิรินทราชูเกษรบิ๊กแมนชัยนาททีม 1314ณัฐชยาจันแสง BMX พระนครศรีอยุธยา
2 moto ที่ผ่านมาณัฐมนต์อินเทพครับ CK Racing นั้นทำได้ดีเหลือเกินครับ เธอคว้าอันดับหนึ่งทั้ง2 moto ครับ มาดูกันมาดูการแก้เกมเอาละครับ FC สมุทรปราการมาแล้วครับ คนนี้ชื่อธนัญญานะครับธนัญญาครับจากสมุทรปราการหมวกสีส้มๆแจ๊บแจ๊บนะครับ มาแล้ว โอ้โหทนความแข็งแรงของณัฐมนต์อินเทพได้หรือเปล่าครับจาก CK Racing ครับเอาละครับ ตัดสินใจครับ 1 และ 2 และ 3 รวมไปถึงเมนวลนะครับสิรินทราชูเกษรด้วยครับ และแล้ว 3 moto ก็จบลงด้วยอันดับ 1 ทั้ง 3 moto ณัฐมนต์อินเทพ CK Racing ระยองครับ